ที่พบหลังจากการเก็บเกี่ยวนะครับ จะเป็นการแตกยอดอ่อนที่ช้าใบเนี่ยออกมาไม่สม่ำเสมอ ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทเอทีมครับเป็นสาหร่ายสเตลล่ามาริสนะครับเนื้อเข้มข้น หลังจากที่ฉีดสาหร่ายตัวนี้ไปเนี่ยยอดเขาจะมาเร็ว แล้วก็การแตกยอดอ่อนเนี่ยสม่ำเสมอใบเขียวเข้มขึ้น
สวัสดีครับ ผมนายอภิเชษฐ์คำบ้านฝาย หรือน้องสุดเขต นักวิชาการของบริษัท Esteem Intertrade ตรานกเงือก ในการทำทุเรียนนอกฤดู จะมีการใช้สารแพคโคบิทาโซล ซึ่งหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้ว จะมีการฟื้นต้น บำรุงต้น บำรุงใบ ซึ่งปัญหาที่พบในส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาการแตกยอดที่มาช้ากว่าปกติ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านมาสอบถามเกษตรกรชาวสวนทุเรียนว่ามีการบำรุงใบบำรุงต้นอย่างไรครับ
เอสทีมน้ำตรานกเงือก ทางเลือกของเกษตรไทย จะทำนาทำสวนทำไร จะทำนาทำสวนทำไร จะปลูกอะไรใช้นกเงือกก็ดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมก็อยู่กับคุณเสฏฐวุฒิยุเหล็ก หรือพี่ฟิว บ้านตลิ่งชันอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้ผมก็จะมาขอเคล็ดลับดีๆนะครับในการดูแลบำรุงใบทุเรียนในช่วงหลังเก็บเกี่ยวฟื้นต้นนะครับ ว่ามีวิธีการดูแลอย่างไรนะครับ พี่ฟิวปลูกทุเรียนพันธุ์อะไรบ้าง แล้วก็ปลูกจำนวนกี่ไร่ครับพี่
ปลูกทุเรียนพันธุ์หมอนทองครับ แปลงนี้ก็อยู่ประมาณ 5-6 ไร่นะครับ ประมาณ100 กว่าต้นครับ
ฟิวพบปัญหาอะไรบ้างครับ ที่ว่าทำทุเรียนนอกฤดูเงี้ย
ที่พบหลังจากการเก็บเกี่ยวนะครับ จะเป็นการแตกยอดอ่อนที่ช้านะครับ แล้วก็ใบเนี่ยออกมาไม่สม่ำเสมอครับ
แล้วพี่ฟิวมีวิธีการแก้ไขปัญหานี้อย่างไร
ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทเอทีมครับ เป็นสาหร่ายสเตลล่ามาริสนะครับ เนื้อเข้มข้น
พี่ฟิวรู้จักผลิตภัณฑ์นี้ได้อย่างไรครับ
มีน้องๆจากบริษัทเนี่ยเข้ามาแนะนำครับ
แล้วพี่ฟิวใช้อัตราเท่าไหร่บ้างครับ
อัตราการใช้ 200 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตรครับ
แล้วหลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปอ่ะพี่ฟิวรู้สึกอย่างไรบ้างครับพี่
หลังจากที่ฉีดสาหร่ายตัวนี้ไปเนี่ยยอดเขาจะมาเร็ว แล้วก็การแตกยอดอ่อนเนี่ยสม่ำเสมอใบเขียวเข้มขึ้น แล้วก็อยากจะแนะนำให้กับชาวสวนทุกท่านนะครับ ได้ลองมาใช้สาหร่ายตัวสเตลล่ามาริสตัวนี้นะครับ จากบริษัทเอทีมนะครับ
ครับพี่ วันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณพี่ฟิวนะครับที่มาให้เคล็ดลับดีๆในการดูแลบำรุงใบทุเรียนหลังจากเก็บเกี่ยวฟื้นต้นนะครับผมขอขอบคุณครับพี่ การบำรุงใบด้วยสเตลล่ามาริสสเตลล่ามาริสคือสารสกัดสาหร่ายเข้มข้นพิเศษ Ascophyllum nodosum 99.71% ช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตตั้งแต่ระบบรากลำต้น ใบ ดอก จนไปถึงระยะผล สกัดด้วยเทคโนโลยีแบบพิเศษ Atmospheric Alkaline ซึ่งทำให้สามารถสกัดสารสำคัญในตัวสาหร่ายออกมาได้อย่างหลากหลายชนิด อัตราใช้อยู่ที่ 100 ซีซีถึง 200 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร สินค้าคุณภาพจากประเทศแคนาดา เกษตรกรท่านใดสนใจ หรือมีข้อสงสัย สามารถคอมเมนต์ที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ หรือถ้าเกษตรกรท่านใดถูกใจคลิปนี้ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ST Meditate คุณภาพคู่เกษตรกรไทยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เอสทีมน้ำตรานกเงือกทางเลือกของเกษตรไทย จะทำนาทำสวนทำไร จะทำนาทำสวนทำไร จะปลูกอะไรใช้นกเงือก